หนุ่มกรรชัยไม่ไหวสวด ฟร้องแม่ กลางรายการเอ้ชุติมาถึงกับร้องไห้ ในรายการโหนกระแสวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 หนุ่มกรรชัยได้เชิญแขกรับเชิญคือเอ้ชุติมานายนาและฟร้องสุภกิจอดีตแฟนหนุ่มที่มาพร้อมกับคุณแม่และทนายความมานั่งพูดคุยในรายการถึงประเด็นที่ฟร้องร้องไปยังเพจสายไหมต้องรอดว่าถูกอดีตแฟนอย่างเอ้ชุติมาไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ BMW และบ้านมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถเพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืนและนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้วจนทำให้ชื่อตนเองถูกแบล็คลิสต์ โดยในรายการแม่ฟร้องและเอ้ชุติมาได้ตอบโต้กันไปมาอย่างดุเดือดฟร้องบอกว่า ทิ้งบ้านทิ้งรถไว้ให้เอ้แล้วตัวเองกลับไปอยู่บ้านที่กาญจนบุรีซึ่งเอ้ได้พูดขึ้นมาว่า เอาความจริงเอ้อยู่ในบ้านนั้นเอ้เป็นคนผ่อนบ้านดาวบ้านทุกอย่างแล้วเอ้เป็นคนออกจากบ้านเพราะทนพฤติกรรมเขาไม่ไหวเลยขอเลิกออกจากบ้านเลย3 เดือน โดยไม่กลับไปบ้านนั้นเลยให้เขาอยู่บ้านนั้นที่เราซื้อด้วยกันแต่เป็นเงินเอ้และเอ้ยังต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำด้านแม่ฟร้องพูดขึ้นมาว่าคุณเป็นคนเขียนมาวันนั้นเองเราอยู่เหนือ คุณบอกว่าช่วยกรุณาเอาลูกกลับบ้านด้วยฉันไม่เอาแล้วคุณจะมาพูดได้ไงว่าฟร้องอยู่ที่บ้านคุณ3 เดือนคุณไล่วันนั้นเลยจ้าซึ่งเอ้ตอบว่าไม่ได้ไล่ค่ะแต่แม่ของฟร้องก็สวนกลับว่าอย่าคุณอย่าสตออย่างนี้เอ้จริงๆคุณสตอนะเนี่ยและได้ตอบโต้กันในมุมของทั้งสองฝ่ายแต่ช็อตที่ทำเอาเอ้ชุติมาเสียน้ำตาคือก่อนจบรายการหนุ่มกรรชัยได้สอนฟร้องกับคุณแม่บอกว่าเป็นคำสอนในฐานะลูกผู้ชายไม่ได้เข้าข้างเอ้นะแต่ว่า กลับไปนั่งทบทวนดูดีๆนะเรารับมาขนาดไหนเราให้เขาบ้างหรือยังถ้ายังไม่เคยให้ก็ให้เขาบ้าง ไม่ได้หมายถึงเรื่องราวของเงินทองอย่างเดียวนะมันเรื่องของความรู้สึกต่างๆนานาด้วย ซึ่งฟร้องกับคุณแม่เองก็รับฟังด้านเอ้ชุติมาก็ฟังไปพร้อมกับปาดน้ำตา